สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เมื่อไหร่จะรัก มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบ หรือว่าจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า เมื่อไหร่จะรักนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ หมายเลข37นะคะ ตามด้วย13 Elderberry Strawberry ขออีกสักใบหนึ่งค่ะ Breathe Work โอเค เรามีความ อุ๊ปส์ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวขอ ขยับไพ่นิดนึงเนาะ ดูเหมือนจะตกเฟรมไปเยอะเลย ขอวางแบบนี้แล้วกัน มีหมายเลขที่น่าสนใจอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หมายเลข 43 37 ค่ะ แล้วก็เลข1ค่ะ จะเป็นวันเกิดเดือนเกิดนะคะ อย่าง แรกเลยเรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์หรือความรักที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี้ย มันจะต้องใช้เวลา มันจะยังไม่ได้แบบเกิดขึ้นทันทีเดี๋ยวนี้หรือว่าในระยะเวลาเร็วๆนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีตัวเลือกเลยที่จะเข้ามาในตอนนี้นะคะ แต่ว่าจากที่ไพ่แสดงออกเนี่ย เหมือนเขาอยากให้คุณรอระยะเวลาอะไรบางอย่างมากกว่า อยากให้รอให้ตัวคุณเซตตัวให้ดีกว่านี้ หรือว่า อยากให้คุณออกมาจาก มุมบางมุมที่คุณคุ้นเคยอยู่ก็ได้ค่ะ เช่นสมมุติว่าถ้าแบบเป็นคนที่ขี้อายเนาะไม่ค่อยกล้าคุยกับใคร ไพ่ก็อยากจะให้คุณลองค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจจะไม่ใช่แบบว่าฉับพลันทันทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ หรือว่าต้องแบบลุกขึ้นมาทำอะไรแบบบ้าบิ่นหรือแบบขัดใจกับตัวเองมากๆคงไม่ถึงกับอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่า อยากให้คุณออกมาจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองเพื่อที่จะ ได้ทำความรู้จักได้รู้จักกับโลกใบใหม่หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงหน้าที่ อาจจะทำให้สิ่งใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยค่ะทำให้คุณได้พบกับ หรือได้รู้จักกับคนที่คุณ ต้องการพบก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ นอกจากกิจกรรมใหม่ๆที่คุณควรจะลองทำ วิธีไหนก็ได้นะคะแบบไหนก็ได้นะคะอะไรที่แบบไม่เคยลองทำมาก่อนลองหา กิจกรรมทำดูเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบฝืนใจตัวเองมากๆนะคะลองค่อยๆทีละนิดก็ได้ค่ะถ้าไม่เคย ไปเที่ยวป่าอาจจะลองแพ็คกระเป๋าแล้วลองไปเที่ยวป่าสักวันหนึ่งก็ได้ค่ะอาจจะไม่ต้องแบบถึงขนาดว่าตั้งแคมป์อยู่เป็นอาทิตย์เนาะหรืออาจจะแค่แบบไปอยู่ในที่ที่ธรรมชาติจากที่ที่ตัวเองไม่เคยไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ นอกจากสิ่งใหม่ๆที่คุณควรทำแล้วเนี่ยขอให้คุณจงไว้ใจเชื่อใจศรัทธาในชีวิตในความรักนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าถึงเวลาที่มันเหมาะสมและสมควรคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นอย่างแน่นอนนะคะให้เชื่อว่าเดี๋ยวธรรมชาติจะจัดสรรคนดีๆนะคะสิ่งดีๆเข้ามา ให้คุณได้พบได้เจออย่างแน่นอนฉะนั้นไม่ต้องกระวนกระวายโหยหาวิ่งไล่ความรักแต่อย่างใดนะคะแต่ก็ไม่ต้องถึงกับว่าแบบ เก็บตัวเองอยู่ในถ้ำนะคะไม่ออกไปหาใครเลยแบบนี้ธรรมชาติก็คงจัดสรรมาให้ลำบากเหมือนกันเนาะอาจจะต้องช่วยธรรมชาตินิดนึงนะคะโดยการออกไปทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าหากิจกรรมอะไรทำที่เราไม่คุ้นเคยลองทำดูนะคะ อย่างนึงนอกจาก เป็นการเปิดโลกแล้วเนี่ยการได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ย บางทีคุณอาจจะค้นพบ อะไรบางอย่างก็ได้ว่า จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนก็ได้ว่าตัวเองเป็นคนที่รักอิสระรักความเงียบหรือว่าชอบเข้าสังคมหรือว่า มีความรู้สึกกับบางสิ่งบางอย่างคือบางทีอะค่ะถ้าตัวเราไม่ได้รู้สึกไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ต้องการนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่เคยทำเราก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบกันแน่นะคะอย่างการ ท่องเที่ยวป่าบางคนอาจจะรู้สึกแบบน่ากลัวแต่ถ้าได้ลองทำอาจจะรู้สึกดีแบบเอ๊ะก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะสนุกมากกว่าที่คิดก็ได้นะคะหรือ บางคนอาจจะตีตั๋วไปอีกสายนึงเลยก็ได้อาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมนะคะบางคนอาจจะได้ค้นพบความสุขที่เรียบง่ายอะไรบางอย่างที่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีก็อาจจะได้พบกับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ พูดถึงวัดนะมีเซนส์เกี่ยวกับ เรามีความรู้สึกว่าเนื่องจากไพ่ตัวนี้เนาะมันขึ้นคำว่า breathe work คือมันเกี่ยวข้องกับลมหายใจพอดีเราแตะเรื่องการเข้าวัดทำสมาธิเนาะ <laughs> คือไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราจะไปเจอแฟนในวัดอย่างเดียวนะคะเราอาจจะค้นพบความหมายความสุขแล้วก็อาจจะทำให้เรา ออกมาจากสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าการได้ไปพักผ่อนหย่อนใจหรือฟังธรรมะ ศาสนาใดก็ได้นะคะและอาจจะทำให้เราเกิดปิติเกิดความสุขและอาจจะทำให้เรา สามารถ ตั้งกฎเกณฑ์หรืออะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้เรา ค้นหาความรักที่เราต้องการก็ได้ค่ะ คือบางทีเราแค่อยากได้ความรักมันไม่ค่อยโอเคเนาะคือไม่เราไม่ได้แค่อยากได้ใครก็ได้ใช่ไหมคะเราอยากได้ ใครสักคนหนึ่ง1 2 3 4 5 6จริงๆเราควรจะเขียนไว้นะคะแต่คือที่ให้เขียนไว้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าเป็นกฎที่แบบว่า เปลี่ยนไม่ได้เลยตายตัวไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เพียงแต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรและเราไม่ชอบอะไรและคนแบบไหนที่เราจะไม่มีทางเลยที่จะเอามาเป็นแฟนนะคะมันเหมือน เป็นการเซตเข็มทิศให้ตัวเอง อีกขั้นหนึ่งนะคะเพื่อความปลอดภัยของหัวใจเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะว่า สิ่งใดบ้างที่จะทำให้คุณได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะหรือว่าเมื่อไหร่อย่างในเคสของกองที่1เนี่ยจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ ไพ่แนะนำ3เรื่องนะคะก็คือเรื่องแรกให้ใช้เวลา ค้นพบ skill อะไรใหม่ๆค้นหาอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเนาะสิ่งนี้จะทำให้คุณได้พบเจอความรักครั้งต่อไปนะคะแล้วก็ขอให้เชื่อว่า เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะได้พบคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะแล้วก็อย่างสุดท้าย ที่ไพ่แนะนำก็คือลองหาที่ที่พักผ่อนหย่อนใจ หาที่ขัดเกลาจิตใจตัวเองนะคะสิ่งนี้จะทำให้มาตรฐาน ในการค้นหาคนที่คุณรักหรือคัดใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ยดีมากขึ้นนะคะป้องกันความเสียใจหรือว่า อย่างน้อยที่สุดเราก็ยังอยู่ กับ ในระยะเวลาที่เรารอคอยหรือช่วงเวลาที่เป็นโสดอย่างมีความสุขที่สุดนะคะแล้วก็หวังว่าท้ายที่สุดเมื่อได้พบกับคนคนนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณเตรียมพร้อมมาตลอดทั้งหมดเนี่ยจะทำให้คุณสามารถประคับประคองความรักครั้งต่อไปได้ดีค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบ กันใหม่นะคะในคลิปถัดไปสุขกายสุขใจนะคะบ๊ายบายค่ะ สำหรับใคร ที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะหรือว่าเลือก หมายเลข2นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเมื่อไหร่จะรักค่ะ มาฟังเรื่องราวของความรักของคุณกัน ช่วงเวลาหรือว่าอะไรที่จะทำให้คุณได้พบกับความรักครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ออราเคิลกันค่ะ ใบที่1นะคะ โอ้ชอบใบนี้มากเลย 44 ค่ะ วู เป็นไพ่ใบโปรดเลย มันจะต้องดีมากแน่ๆ โอ้เดีย 444 breathe work นะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง เผื่อจะมองเห็นอีกใบหนึ่ง น่าจะเห็นอยู่เนาะ หมายเลข4อาจมีความสำคัญสำหรับคุณนะคะ หมายเลข4 หมายเลข2 ว้าว แล้วก็หมายเลข7ค่ะ interesting ขอ อ่านหน้าไพ่สักนิดนึงนะคะ เรามีความรู้สึกว่า ความรัก ทำไมเรารู้สึกเหมือนคุณได้พบเจออยู่แล้ว ก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าแบบ มันไม่นานจากเนี้ย ไม่รู้สึกว่านานจนเกินไป ไม่นาน ใครบางคนอาจจะมีคนคุยอยู่นะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ส่วนใครที่ยังเป็นโสดมีความรู้สึกว่า ถ้าจะเข้ามาก็ คือเข้ามาแล้ว แล้วคุณไม่รู้ตัวหรือว่าอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วเนี่ย คือวนเวียนอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ทันได้เจอกัน หรือกำลังที่จะเจอกันนะคะ จะบอกว่า ไพ่ใบนี้ดึงดูดสายตาเรามากเลย เรายังกลับมาที่ความรู้สึกที่ไพ่ ใบนี้อยู่บ่อยๆ อย่างไรก็ตามอ่ะ คือเรามีความรู้สึกเนี่ย พูดยังพูดผิดอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะ หรือว่า คือ ด้วย character ของตัวคุณเองอะค่ะ คุณเป็นที่รัก ของ คนรอบข้าง คนทั่วไป คนที่เขาได้ทำความรู้จักคุณอะอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ อบอุ่นนึกถึงคนอื่นเสมอนะคะ เป็นคนที่ มีจิตใจเมตตาปราณีสูงมากๆเลย แล้วก็มีภาวะความ อุ่น มีภาวะ <laughs> ความอุ่น คืออบอุ่นเนาะ อบอุ่นใจแบบใครอยู่ใกล้เราก็คือแบบสงบสุขอะค่ะ เขาอยู่ใกล้แล้วเขาจะไม่ร้อนอะ มันจะมีคนประเภทนั้นเนาะ มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่แบบ อยู่ใกล้ๆทีไรรู้สึกแบบร้อนรนมีเรื่องมีความวุ่นวายเกิดขึ้นทุกทีในขณะที่คุณจะเป็นอีกฝั่งนึงค่ะ คุณจะเป็นฝั่งที่ตรงกันข้าม คือ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบ เนาะ มันสงบสุข มันเย็นนะคะ แล้วก็พอ มาดูไพ่ข้างๆกันเนี่ย คือ เรารู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นคนแบบ ดูแลคนอื่นได้ดีอ่ะ เตรียมตัวเองดี ดูแลคนอื่นดี รักตัวเองเป็น รักคนอื่นเป็น รู้จักเวลาที่จะให้ รู้จักเวลาที่จะรับนะคะ และมากกว่านั้นก็คือ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรอ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในความสัมพันธ์คือเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรอและเมื่อไหร่ควรถอย แต่ว่าตัวคุณอะ มีสิ่งนี้ คือ เป็นคนที่ครบมากในเรื่องของใจนะคะ เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทางใจมาก มากชนิดที่ว่าเราเชื่อเลยว่า <laughs> ในชีวิตคุณอะ คุณจะต้องมีตัวเลือกมากมายอะ คือเป็นคนที่เรียกได้ว่าเลือกใครก็ได้อะที่จะรักอะ หรือแม้แต่คนเก่าก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ ใครก็ตามที่ได้รู้จักอะ เขาจะยังนึกถึง เขาจะยังคิดถึงคุณอะ ไม่ว่าจะรู้จักกัน แวบๆ รู้จักกันพักหนึ่ง คุยกันพักหนึ่ง รู้จักกันปีหนึ่ง รู้จักกัน3ปีอะ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณอะ เขาจะกลับไปแล้วคิดถึงคุณ มันมีความสุข มันมีความสบายใจ อะไรอยู่ตรงนั้นเยอะค่ะ คือเป็นบุคคลที่ใครๆก็รักอะ เป็นลูกรักพระเจ้าเนาะ <laughs> เป็นลูกรักของเทพพยดานะคะ เป็นที่ต้องการของใครๆ เป็นที่เข้ามาแล้วรู้สึกปลอดภัยเหมือนเป็นบ้าน เหมือนเป็นที่พักพิง ฉะนั้น เราแทบจะ <laughs> ไม่สนใจเลยเรื่อง topic วันนี้คือว่าเมื่อไหร่จะรัก คือแล้วแต่คุณเลยด้วยซ้ำว่าคุณจะเลือกตอนไหน เพราะว่าคือมีอยู่แล้วทั้งอดีต ทั้งตอนนี้ แล้วก็ในอนาคตด้วยซ้ำ คือแล้วแต่คุณเลยว่าคุณเลือกที่จะหยุดอยู่กับใคร เลือกที่จะพอใจอยู่กับโมเมนต์ช่วงไหนในชีวิต แล้วคุณก็ทำเต็มที่ทุกครั้งด้วยนะ คือมันสมบูรณ์แบบมากๆอ่ะ คือ ใช้ชีวิตในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตเลย เวลามีใครคนเข้ามาเนี่ย มันเลยไม่เป็นการถามหาว่าฉันจะได้อะไรจากเธอ แต่ว่ามันเป็นการที่คนสองคนเข้ามาเจอกัน แล้วก็คุยกันว่าฉันจะให้อะไรเธอได้บ้าง ก็เลย กลายเป็นchoice หรือคนที่เลือกก็คือคุณ คุณเป็นคนคุมเกมเลย ถือเกมเองเลยว่าคุณอยากเลือกใคร อยากเลือกแบบไหนในตอนนี้ เอาเข้าจริงๆเรารู้สึกว่าคุณอยู่ในโหมดที่คุณใจเย็นๆด้วยซ้ำ ไม่ได้คิดว่าแบบว่า จะต้องมีเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ คือแฮปปี้กับตัวเองดี มีความสุขกับตัวเองดีอยู่พอสมควร แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดนะ ใครอยากเข้ามาก็เข้า ก็ยินดีที่จะศึกษา ยินดีที่จะได้รู้จักเช่นเดียวกัน แต่เหมือน energy หลักส่วนใหญ่ตอนนี้คุณจะเหมือนมีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องทำอยู่อะค่ะ มีสิ่งที่คุณต้องดูแลอยู่ มีครอบครัว มีอะไรบางอย่างที่คุณต้องดูแลอยู่ มากกว่าที่คุณจะให้ energy หรือความสำคัญว่า จะมีใครเข้ามานะคะ ถึงอย่างไรก็ตาม กลับมาที่ตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคุณก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ฉะนั้น ก็ <laughs> คือจะบอกว่าไงดี เรียกได้ว่าชิลเลยเนาะ ชิลชิลอย่างที่สุดแล้วในเรื่องของความรัก ในเรื่องของสำรับนี้ว่า จะเป็นใครก็ได้ อันที่จริงอะเราแอบ <laughs> จะบอกว่าไง จะอิจฉาหรือหมั่นไส้ก็ไม่เชิง คือเป็นคนที่แบบมีตัวเลือกเยอะมาก แล้วก็มีแต่คนชอบ มีแต่คนรักใช่ไหม แต่ตัวคุณ คุณไม่ได้สนใจใครเลยนะ คุณก็โฟกัสอยู่กับเรื่องตัวเอง เติมความสุขให้ตัวเอง แล้วก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือกอยู่เรื่อยๆ แถมคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดีด้วยซ้ำ ใครที่แบบเจตนาไม่ค่อยดีอ่ะ อยู่กับคุณได้ไม่นานเนี่ย เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องให้ออกไปนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าใครเข้ามาแล้วหายไปแสดงว่าคนคนนั้นนะเขาไม่ควรอยู่ในชีวิตคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ คุณมี เทพธิดา มีผู้อารักขาตัวคุณนะคะ มีความดีปกป้องคุ้มครองตัวเองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกในชีวิตเลยนะคะ ขอให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ